ทบทวนคำศัพท์กันอีกนิดนึงนะคะ vocabulaire ค่ะ vocabulaire นะคะ มี 15 คำเรียงจากซ้ายไปขวานะคะ เริ่มคำแรกนะคะ le petit déjeuner le petit déjeuner ก็คืออาหารเช้านะคะ le pain ก็คือขนมปังนะคะ le thé ชา le café กาแฟ le lait นม สังเกตนะคะว่าถ้าเป็นคำนามเพศชายเราก็ใช้ le นะคะ le chocolat en poudre ช็อกโกแลตแบบผงนะคะ les céréales ก็คือบรรดาเมล็ดพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะคะ ก็เป็นพหูพจน์นะคะ ใช้ les อย่าลืมเติม s ด้วย ต่อไป le beurre ก็คือเนย la confiture ก็คือแยมนะคะ la confiture de fraises ก็คือแยมสตรอเบอรี่นะคะ สังเกตว่า confiture เป็นคำนามเพศหญิงใช้
อุ๊ยแม่ร่วงนะคะ ขออภัยค่ะ
La confiture นะคะก็เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ La marmelade ที่แปลว่าแยมผิวส้ม อันต่อไป le miel ก็คือโหน้ำผึ้งนะคะ Le yaourt ก็คือโยเกิร์ตนะคะ Le yaourt โยเกิร์ต แล้วก็ le sucre น้ำตาลนะคะ l'eau ก็คือน้ำ
คราวนี้มีคำศัพท์แถมด้วยนะคะไล่ลงมาเลยนะคะ พี่ตี๋ขอถือแบบนี้นะคะ มันสั่นแบบมีความเกร็งอะนะคะ
Vocabulaire complémentaire ก็คือคำศัพท์เพิ่มเติม เริ่มจากแถวนี้นะคะ จากซ้ายแถวซ้ายมือไปขวามือนะคะ Le riz ก็คือข้าว Le bol le bol de riz ก็คือถ้วยใส่ข้าวนะคะ Le jambon ก็คือเป็นแฮมนะคะ เป็นหมูแฮม La soupe ก็คือซุปนะคะ La soupe de miso มิโซะซุปนะคะ
ก็เช่นกันนะคะ ถ้ามีคำนำหน้าคำนามเป็น le ก็เป็นคำนามเพศชาย ถ้าใช้ la ก็เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ
ต่อไป les légumes ก็คือบรรดาผักต่างๆนะคะ มีเป็นพหูพจน์นะคะ ใช้ les เติม s ด้วย les légumes La salade ก็คือผักสลัดนะคะ Le bacon ก็คือเบคอน
นะคะ ที่แบบเป็นสามชั้นน่ะนะคะ อร่อยชอบนะคะ เอาไปทำบาร์บีคิว
L'œuf ก็คือไข่ L'omelette นะคะ เป็นเหมือนไข่คนไข่เจียวอะนะคะ La biscotte ก็คือบิสกอตนะคะ Biscotte ก็เป็นขนมบิสกอตนะคะกรอบกรอบค่ะ Les nouilles อ่านว่า nouilles ก็คือเป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานี่แหละนะคะ Le croissant อร่อยค่ะ Le croissant นะคะ La brioche
ขนมเหมือนเป็นเค้กเนยอะนะคะ เค้กเนยอร่อยค่ะ
La brioche
ชุ่มเนยอร่อยมากนะคะทานเป็นอาหารเช้าค่ะ
La quantité ก็จะเป็นการบอกปริมาณนะคะมาดูกันมีอยู่ 7 ตัวอย่างนะคะ Du pain ขนมปังนะคะ Du sucre ก็คือน้ำตาล avec du sucre ก็คือใส่น้ำตาลด้วยนะคะ sans sucre ก็คือปราศจากน้ำตาลนะคะ Un verre d'eau แก้วน้ำหนึ่งแก้วนะคะ Un verre d'eau Une tasse de thé น้ำชาหนึ่งถ้วยนะคะ Des yaourts ยาโยเกิร์ตนะคะ